เวลาทำงานทุกคนมีแก้วน้ำประจำตัวเป็นใบไหนกันบ้าง ถ้ายังไม่มีใบที่ถูกใจ
คะ
ฉันขอแนะนำใบนี้เลยค่ะ
แก้วน้ำสุญญากาศแฮนดี้ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร และ ศูนย์จุดห้า ลิตร จาก Seagull
เป็นแก้วที่มีดีไซน์ทันสมัยที่มาพร้อมกับหูจับสีดำขนาด
ใบ
ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรและใบสีครีมขนาดกระทัดรัดกำลังดีขนาด
และ
ศูนย์จุดห้า ลิตรใส่ได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นดื่มได้ง่ายๆ
ลิตร ยก
ใช้งานสะดวกไม่มีไอน้ำเกาะหรือหยดน้ำหกเลอะตามโต๊ะทำงาน อากาศร้อนๆแบบนี้ก็สามารถทำเครื่องดื่มเย็นๆไว้ได้แก้วเก็บได้ทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็นเก็บได้ยาวนาน
ได้
เครื่องดื่มไม่เสียรสชาติแน่นอนระหว่างทำงานหรือว่าประชุมสามารถวางแก้วน้ำทิ้งไว้ได้เลยมาดื่มกี่ครั้งก็ยังชื่นใจ
ระหว่าง กลับ
เพราะว่าน้ำแข็งไม่ละลาย เครื่องดื่มไม่เสียรสชาติ ฝาแก้วน้ำเปิดปิดง่าย สามารถยกดื่มได้โดยตรงจะใส่หลอดได้ตามสะดวก
หรือ
ฟังก์ชันการใช้งานครบครันขนาดนี้ต้องมีไว้สักใบแล้วไหมล่ะ ใครสนใจแก้วน้ำสุญญากาศแฮนดี้
คะ
ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร และ ศูนย์จุดห้า ลิตร สามารถเลือกซื้อที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยน้ำสุญญากาศแฮนดี้
แก้ว
ดีไซน์ทันสมัยพร้อมหูจับใช้งานสะดวก